สวัสดีค่ะ น้ำพาลุย channel ค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีพี่น้องสู้ผู้สุขคนตอนสายๆพี่น้อง วันนี้มารอชมสวนดอกกระเจียวกันเนาะค่ะนะ หลังจากที่ห่างหายไปหลายวันพี่น้อง อยากขายหอมหลายบ่ได้เฮ็ดหอดคลิปเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้นำสิพาชมสวนดอกกระเจียวเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้หลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะทุกคนมาจ้าเก็บดอกกระเจียวงามๆกันพี่น้อง มาเอาดอกกระเจียวค่ะทุกคน ดอกกระเจียวพี่น้อง เก็บดอกกระเจียวยามเช้าค่ะ บริเวณสวนพี่น้องเนื้อที่ก็ประมาณไร่หนึ่งเนาะพี่น้อง ตรงที่น้ำอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ สวนกระเจียวพี่น้อง ปลูกข้าวโพดแซมไปน้ำจ้ะดอกโม่ก็มีพี่น้องดอกทั่วก็กำลังเป็นดอก ต้นกระเจียวยามเช้าทุกท่าน เช้าๆสายๆพี่น้องบ่ได้เช้าคักเด้ เช้าๆสายๆสามโมงเช้าพี่น้อง มาหาดอกเก็บดอกกระเจียวค่ะทุกคน นี่จ้ะ เก็บดอกกระเจียวยามเช้านะคะ พี่น้อง มาลุ้นกันว่ามื้อนี้สิได้หลายปานใดเนาะพี่น้องเมื่อวานนี้เก็บไปได้ทั้งหมด สามสิบแปดดอกนะคะ วันนี้สามสิบแปดดอกพี่น้องเลย <coughs> มันกำลังอุ้มท้องหลายพี่น้องจ้ะกำลังอุ้มท้องกำลังออกดอกนั่นก็เลย ทยอยเก็บเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้เพิ่นออกหลายๆคักๆก่อนพี่น้องเพราะว่า เดือนนี้แหละเป็นเดือนของเพิ่นพี่น้องเดือนกรกฎาคมนี้เนาะค่ะ เป็นเดือนของนางนะคะทุกคน น้ำจำได้ว่าน้ำมาปลูกช่วง มีนาหรือเมษาเนี่ยแหละพี่น้องเนาะ บ่แน่ใจประมาณนี้ค่ะ สวนกระเจียวพี่น้อง ตอนนี้เป็นฤดูฝนเนาะค่ะเนาะ ปลูกของกะสิยากๆจักหน่อยพี่น้องหญ้ากะสิหลายต้องควบคุมหญ้าให้ได้ถ้าคุมบ่ได้กะ ใส่เครื่องซอยนะพี่น้อง รอดอกกระเจียวก็พี่น้องเลยอันนี้สวนข้างบนพี่น้องสวนข้างล่างก็มีอยู่ พอได้เก็บอยู่เก็บกินอยู่ค่ะพี่น้องก็ได้ขายน้ำนะจ๊ะ เพราะว่า <coughs> สวนนี้ก็ออกทั่วถึงแล้วนะพี่น้องเนาะ ออกทั่วถึงแล้วพี่น้องก็นั่งเอาหญ้าออกให้เพิ่นอยู่จ้ะ ก็ออกได้ครึ่งนึงแล้วพี่น้องหญ้าก็ได้ แล้วสวนกระเจียวพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้พอได้พอได้เล่นไปหยัดอยู่ป่าอยู่ดงอำเภอพี่น้อง หลายก็ขาย หลายก็กินพี่น้อง เจ้าน้อยมันสิกินบ่ไหวไปแล้วมันออกหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าเห็นบ่จ้ะ สวนกระเจียวน้ำพาลุยพี่น้อง หอมก็เอาออกไปหมดแล้วพี่น้องหอมก็ได้ หอมมาออกไปหมดแล้วได้ก็บ่ถึงว่าได้หลายปานใดพี่น้องมือใหม่เนาะได้สองร้อยสี่สิบกิโลนี่เนาะพี่น้องหอมมึงหันเนาะพี่น้องเนาะ สองร้อยสี่สิบกิโล ก็ หมื่นกว่าบาทนี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็มือใหม่เนาะพี่น้องเฮาค่อยเฮ็ดไปจ้ะ มานี้ยกสามยกสี่เอ้ยยกที่สี่ก็สิ สิงามก็ยกสามแล้วพี่น้องเพราะว่าเฮาเฮ็ดเป็นเรามีประสบการณ์แล้วเนาะพี่น้อง อันนี้รอหาดอกกระเจียวอยู่เด้อยู่นี่ พอได้มาสองดอกเพราะว่าเมื่อวานตอนน้องแรงเก็บไปแล้วนะจ๊ะ เก็บไปได้หลายเติบได้เมื่อวานได้สามมัดบักใหญ่พี่น้อง สามสิบแปดดอก เบี้ยผักอีตูพี่น้องมึงเนี่ย เอาอันเนี่ยเอางามันนี่พี่น้องดอกแห้งๆนั้นมาถิ่มลง จากฝนตกมาเพิ่งก็เกิดแล้วพี่น้อง นี่นะคะ ฝนตกมาเพิ่งก็เกิดเบี้ยอีตูพี่น้อง ส่วนนี้มีผู้ยางผู้เหนียว ต้องบอกหม้อมีจกไงพี่น้อง หนึ่งลูก แตงโม แตงโมสู่ชีวิตพี่น้อง ลูกสอง อ้าลูกสามอ้ามันได้หลายลูกอยู่ตัวนี้ โอ้ ลูกที่สี่พี่น้อง อืม แตงโมลูกที่สี่แล้วก็ลูกที่ห้าค่ะ มีห้าลูกพี่น้อง หนึ่งอืมมีหกลูกจ้ะหนึ่งสองสามสี่ห้านั่นลูกที่หกพี่น้อง ฟังคนลนอยู่ เราหาดอกกระเจียวนั่นอีกก็พี่น้อง พอได้เติมกันพี่น้อง หวานแซ่บพี่น้องกินง่ายอร่อยดี กระเจียวพันธุ์เพชรน้ำผึ้งนะคะ นำสั่งมาจากจังหวัดพิจิตรพี่น้องสั่งในเพจเพิ่น ในเพจเจน้อง ตูพี่น้องที่ใดก็ว่าอ้าวจะนั่นออกต่อออกหยังเขากับบ่ได้ ปลูกแต่ปีที่แล้วนะเขาเพิ่งปลูกพี่น้อง ก็ทยอยเฮ็ดลงไปเบิ่งจ้ะทุกท่าน ตรงนี้มันเป็นทรายอมน้ำเด้พี่น้อง เขาบ่ได้ที่ดีคือหมู่เจ้าคิดเด้พี่น้อง เป็นพื้นที่ที่ทรายอมน้ำยิ่งทำเกษตรยากแต่ว่ายากปานใดก็ล้มพวกข่อยบ่ได้พี่น้องเพราะว่าพืชอันใดที่มันต่อต้านกับน้ำได้เฮาสิเอามาลงพี่น้องหน้าแล้งเฮาก็สิลงแบบนึงหน้าฝนเฮาก็สิลงแบบนึงนะคะทุกท่านเนาะ คลอดมาอีกแล้วค่ะ นี่พี่น้อง สามดอกไปเบิ่งข้างล่างก่อนพี่น้อง เบิ่งสวนข้างล่างอันนี้ผักบุ้งก็กำลังใหญ่เนาะค่ะเนาะพุ่น ผักบุ้งก็กำลังใหญ่จ้ะทุกท่าน สะบอกบพี่น้องพุ่นนะ ออกแด่เอาไปขายน้ำแท้กันเลยเหลือหน่อยแล้วพี่น้องกบก็ได้ บัดนี้ก็สิเอามาลงสุดใหม่เนาะพี่น้อง รอคอยก่อน เอาสิเฮ็ดอันดังบ่อป่าไม้ว่าสันล่มอีกแล้วพี่น้อง เป็นดินทรายเนาะค่ะเนาะ ตรงสวนนี้แห้งก็หก แต่ว่าสวนนี้ได้กินหลายเลยได้พี่น้องดอกกระเจียวสวนนี้ก็ได้ น้ำผ้ามาเลาะหากระเจียวพี่น้องมื้อนี้ เยี่ยมชมสวนดอกกระเจียว อืมเห็นไหม เมื่อวานนี้ก็เก็บไปแล้วเนาะค่ะน้องมังนี่ คันมังนี่ต้องมือเว้นมือได้พี่น้องค่ะมือเว้นมือนี่โอ้เพิ่นออกหลายตัว ถ้าเลี้ยงมือนี่บ่ค่อยได้พี่น้อง มันท่านได้โพเนาะค่ะเนาะ วันเว้นวันสิได้อยู่จ้ะทุกท่าน อืม ส่วนที่น้ำเขาจะเก็บไปพี่น้อง นี่ก็คือ โหระพาที่น้ำปลูกใหม่เนาะพี่น้อง พันต้นได้สองรองนี่แม่พี่น้องโหระพา อืม กำลังไงกำลังสิงามพี่น้อง ว่าสิไปเอาขี้งัวมาใส่อยู่พี่น้องสั่งเพิ่นแล้ว ขี้วัว ทั้งหญ้าทั้งหยัง เดี๋ยวก็สิทยอยเฮ็ดพี่น้อง หญ้าก็หลาย มันบ่เคยกำจัดจักเที่ยเนาะหญ้าร้อนนี่พี่น้อง อืม ปลูกหยังแล้วก็ปลูกทิ้งปลูกขว้างไว้แล้วก็หนีไปเฮ็ดแนวใหม่ แต่พอเฮามาเฮ็ดมันก็ต้องยากจักหน่อยปีแรกนะพี่น้อง พญาหัวมันแล้วพี่น้องมันเป็นธรรมชาติเนาะ มันจะขึ้นก็ขึ้นมันจะเกิดก็เกิดตัว อืมมันได้เปลี่ยนเฮาก็เฮ็ดมันได้ฮกเฮาก็บ่เฮ็ดละพี่น้อง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างมีเวลาของมันจ้ะสวนนี้บ่ได้จักกระดอกพี่น้อง เพราะว่า น้ำเก็บไปเมื่อวานเลยนะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ นี่คืออีกสวนหนึ่งพี่น้อง สวนนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้ามีหกแถวพี่น้องสวนนี้ ค่ะมีหกแถว ต้องใส่ไข่ <coughs> เจ้าหน้าก็จะปลาดุกออกไปขายอีกด้วยพี่น้องบัดนี้ ว่านี่ค่ะ มาสิรอเบิ่ง บักแตงบักหยังล่ะพี่น้อง มาสิรอเบิ่งบักแตงไม่ได้สิไปขายข้าวโพดข้างทางเด้อพี่น้อง ผู้ใดผ่านมาทางอุดรจับแวะอุดหนุนน้ำพะลุยนี่พี่น้องเด้อ มันสิไปหาทายเออสิไปหาขายข้าวโพดข้างทางกันพี่น้อง คุณนะคะมื้อนี้สิเอาสวนที่สามขึ้นพี่น้องพุ่น สวนข้าวโพด สวนที่สามค่ะเป็นฟักหลายแล้วว่าสันว่า ในสองถุงปุ๋ยกะพ่อได้ขายพี่น้อง หอมหอมหมดแล้วพี่น้อง ใบสิยกร่องไม้ค่ะเฮ็ดระบบไม้บ่ให้น้ำมันมาตอนนั้นเฮาบ่ฮู้ว่าน้ำมันมาทางใดแดเนาะพี่น้องเฮ็ดขึ้นคู่หอมขาด คู่หอมขาดถ้ามาขายนะอันขายได้ป่ะนะมันขายได้อยู่พี่น้องก็ได้สองร้อยกว่าโลอยู่แต่ว่า หอมเพราะมันบ่ใหญ่นั่นแหละพี่น้อง พอดีหอมสิงามแม่นบ่ น้ำมาทางคู่ขาดมันก็พังลงหมดก็ได้เก็บหอม หน่อยขายนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ภัยธรรมชาติบ่มีผู้ใดหลีกเลี่ยงเลยบ่มีผู้ใดขวางคำว่าน้ำได้พี่น้อง พลังของน้ำยิ่งใหญ่ที่สุดขนาดตึกเราก็ยังเอาลงมาได้เนาะ ภาษาคู่ขี้ดินนิดหน่อย พาเราเบิ่งบักแตงสิได้พี่น้อง อืม เบิ่งบักแตง อืม ก็คือบ่เห็นมันไงเมื่อวาน โอ้ย พี่น้อง บักแตงค่ะ เดี๋ยวจะได้ค่ะเก็บแตงแป๊บ อ๋อทานแต่สนิทกับใหญ่ไว้ได้บักแตงยามสิไปหาเอากับตามาเอาบักแตงก่อนพี่น้อง ก็ได้หาได้ซิบตื้มกันเลย ปลูกยังก็ได้ขายนั่นละพี่น้อง เพราะแต่บ่ขานเนาะค่ะ นี่ผู้ยังก็เนี่ย มันจะมีบักแตงลูกใหญ่อยู่พี่น้องประมาณสี่หาลูกเนาะเอาไปถ่ายเห็ดแนวเห็ดพันธุ์มันจะกินสุก ส่วนคนรอแค่แลส่วนใหญ่ขึ้นมาพ่วงงามพ่วงเป็นบ้าวแว่งสาวสำหน่อย ก็เก็บไปขายพี่น้อง อืม ก็พอได้ขายกล่องละสามบาท หาหน่วย หกหน่วยสามบาทนี่สิละพี่น้อง นี่ค่ะได้อีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยววางไว้ก่อน แตงสวยๆค่ะทุกท่าน อ้าวยางอยู่สามดอกก็ไม่เห็นเพิ่น พี่น้องไม่จะเห็นบ่ ยางสามดอกก็ไม่เห็นเพิ่นขึ้นมากก็ได้อีกค่ะ หาดอกกระเจียวต้องหาให้ละเอียดพี่น้อง หาบักแตงลายก็คือกัน มันหกเนาะมันเขี่ยเพิ่นบางใบเพิ่นดู คอยหากันจากทุกคน อืม ค่อยๆหาไปค่ะ เห็นพี่น้อง เบิ่งบักแตงอยู่กันจ้ะ โอ้ย นี่ค่ะทุกคน ปลูกไว้ให้ก็ได้กินนะพี่น้องเออพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ นี่นี่บ่เห็นบัดนี้พี่น้อง นี่นี่บ่เห็นก็สิแหววแนวแล้วพี่น้องเราใหญ่แล้วเนาะ ใหญ่ค่ะปานนี้ก็สิแหววเนาะแนว เออ เห็น อันว่าสิเก็บหันด้านนั้นได้หน่อยก็สิ เอาตื้มกับดอกกระเจียวไปให้ สองตายายซะเด้พี่น้อง ให้สองตายายก่อน โอ้เพีย อืม บักแตงมันสุกแล้วเด้พี่ โอ้ แตงสุกแล้ว พี่น้องบักแตงสุกแล้วค่ะหน่วยนี่เลี้ยงหุ้ยๆแล้วจ้ะ โอ้ สามหน่วยสี่หน่วยสุกน้ำกันหมดเลย รอพี่น้อง อันนี้ก็ความต่ำแสบหน่วยสนิทเนาะค่ะเนาะนี่ความต่ำแสบพี่น้อง สมัยแตะกอนเพิ่นบักแตงจริงเนาะ บักแตงจริง โอ้ย หน่วยหน่อยๆกันหลายอยู่เด้พี่น้องคนน่ะ หน่วยหน่อยๆนี่หลายอยู่จ้ะ อืม หน่วยหน่อยจะปจะเป็นนะมื้ออื่นใหญ่บัดนี้พี่น้องคันบาสองมื้อนั่นใหญ่โพดบัดนี้ โอ้ ถ้าช่วงสวนแตงพี่น้องหญ้ากระไรทั้งหญ้าทั้งตะไคร้แต่กันได้เป็นอะไร ค้าขายตัวหอมมันไม่มีเวลาเฮ้ อันนี้ก็เริ่มสิเลี้ยงแล้วพี่น้อง อืม อืมงามค่ะคุณนะ สองหน่วยนี่อ่ะอีกจักสามมื้อค่อยสิบิดก็ได้ติมันยังบ่เลี้ยงคักนะพี่น้องแต่ว่าหน่วยบางหัน <coughs> เลี้ยงจนหอมหุยหุยพี่น้อง สองหน่วยนี่เพราะมันมีกลิ่นหอมนี่แปลว่ายังบ่ทันได้สุกง่ายนี่ค่ะ อันนี้ไซส์ใหญ่จัมโบ้ของเรานะคะ พี่น้องโอ้ยหน่วยนี่กับพันได้สุกปานใด จักหน่อยเขาสิเอาพี่น้อง เพราะว่าหน่วยแรกกันเลี้ยงหุยหุยแล้วค่ะ เก็บบักแตงพี่น้อง หน่วยนี่หน่อยหลายๆเพราะว่าน้ำเพิ่งเก็บไปเมื่อก่อนนี่เนาะจ้ะเนาะ ว่านี่บ่ได้ไปตลาดพี่น้องหอมหมดแล้วก็เลย มาทยอย เอาข้าวโพดออกวันนี้พี่น้อง ตะไคร้ก็เริ่มงามแล้วค่ะ อันนี้สวนข้าวโพดพี่น้องหญ้ากระไรพ่อหญ้าคุณ ถ้าได้เฮ็ดอีหยังแลนจะนำเฮ็ดหอมคันเฮ็ดหอมบ่มีเวลาเฮ็ดอย่างอื่นได้พี่น้อง เพราะว่าสุดๆมาลอกมาล้างมาหยังอีกเนาะจ้ะ อืม บักแตง เก็บบักแตงเพราะว่าเสียไปให้สองตายายก่อนพี่น้อง พอเรามาเก็บเห็ดเมื่อวานนี่ ก็ได้ไปให้กินจักเทีย ความสุขที่ได้แบ่งปันเนาะพี่น้องน้ำจิตน้ำใจพี่น้อง เฮ็ดบุญบ่ได้จำเป็นต้องใส่บาตรทุกมื้อก็ได้บุญพี่น้องเฮาทานจังซี่เฮาก็ได้บุญเนาะเนาะ บางนี้ปลาข่อยบ่แม่นออกหมดแล้วบอกก็บ่จัก เขาได้เอาด่างเขียวเขาได้ล้อมอยู่พี่น้องว่าสิเอาบักแตงออกให้หมดซะก่อนสิล้อมด่างสิเอากำจัดหญ้าแล้วก็สิเฮ็ดใหม่นะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูฝนเนาะค่ะเนาะ ฤดูฝน ก็สิเตรียมการจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เอาคลิปนี้น้ำพาลุย channel ก็ฝากไปส่ำนี้ก่อนพี่น้อง พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อันนี้หอมหมดแล้วก็สิได้อัน เฮ็ดคลิป อันบ่อยกว่านี้อยู่พี่น้องเนาะคันเก็บหอมแล้วบ่ได้บ่อยเด้อค่ะเนาะโอ้ผักอีตูก็งามเลยพี่น้องเอ้ยเอาใครอยากได้ก็มาเอาเด้อผักอีตูนี่พี่น้องเด้อสั่งได้สั่งได้จ้ะ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สุขคนจ้ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนคลิปนี้กล่าวเข้ามาสวัสดีพี่น้องไปแล้วจ้าบ๊ายบาย